ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
อยากสร้างบ้านสไตล์มินิมอลสักหลัง แต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้ Home of Know จะพาคุณมาจับจุดการสร้างบ้านสไตล์มินิมอลใน 5 ข้อที่คุณจะต้องรู้ เพื่อให้คุณตรงกับคอนเซปต์บ้านมินิมอลมากที่สุด 1. บ้านจะเล็กหรือใหญ่ก็ต้องออกแบบสไตล์มินิมอลได้ หลายๆคนคิดว่าบ้านหลังเล็กๆเท่านั้นจึงจะเรียกว่าบ้านสไตล์มินิมอล แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องขนาดของบ้านจะเล็กหรือใหญ่ก็สามารถออกแบบให้เป็นสไตล์มินิมอลได้ทั้งคู่ 2. ใช้รูปทรงเรขาคณิตพื้นฐาน บ้านสไตล์มินิมอลไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายใน หรือรูปทรงของตัวบ้านภายนอก ต่างก็ยึดหลักในเรื่องของ Less is more น้อยแต่มาก มีการทอนรายละเอียดต่างๆที่ไม่จำเป็นต่อการใช้งานออกไป เพราะเหตุผลนี้เองทำให้เรามักจะเห็นบ้านสไตล์มินิมอลเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมที่เรียบง่าย 3. ใช้วัสดุธรรมดาไม่ซับซ้อน บ้านสไตล์มินิมอลสามารถเป็นได้ทั้งปูน ไม้ เหล็ก อลูมิเนียม กระจก แต่จะมีการจำกัดการใช้วัสดุไม่ให้มีความหลากหลายจนเกินไป ซึ่งนอกจากจะเข้าคอนเซปต์ Less is more น้อยแต่มาก ของบ้านสไตล์มินิมอลแล้ว ยังเชื่อมโยงกับแนวคิดเซนที่เน้นเรื่องของการโชว์เนื้อแท้ของวัสดุเป็นสำคัญ ทำให้ภาพรวมของบ้านนั้นออกมาดูสบายตา และมีความเรียบง่ายมากที่สุด 4. มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อเราเห็นบ้านสไตล์มินิมอล ความรู้สึกแรกคือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสบายตา เช่น บ้านสไตล์มินิมอลที่จัดของวางเป็นระเบียบ ที่มีการเลือกใช้ไม้ขนาดต่างๆที่เท่ากันในการออกแบบบ้าน เรียงกันอย่างปราณีตเพื่อให้ได้เส้นสายของตัวบ้านที่เป็นระเบียบ และดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ไม่มีการตกแต่งที่มากเกินไป 5. เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ การสร้างบ้านสไตล์มินิมอล แม้จะมีการลดทอนรายละเอียดต่างๆ แต่จะเป็นรายละเอียดของลูกเล่นเพิ่มเติมทั้งภายนอกและภายใน แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งเรื่องคุณภาพ เพราะการเลือกใช้วัสดุและสิ่งต่างๆ รวมถึงสีทาบ้านที่มีคุณภาพ จะทำให้บ้านสวยทนยาวนาน คุ้มค่าต่อการลงทุน อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณการซื้อสิ่งต่างๆ ซ้ำๆ โดยไม่จำเป็นอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ